กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม หนุนผู้ประกอบการไทย จัดกิจกรรมจับคู่ธุรกิจ Business Matching และการสร้างเครือข่ายธุรกิจ Business Networking ที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมเซ็นทรัลจังหวัดอุดรธานี นายวุฒิชัยประชาพร ผู้อำนวยการกองพัฒนาขีดความสามารถ ธุรกิจอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กล่าวต้อนรับผู้ประกอบการ และกล่าวว่า ประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านผลผลิตทางการเกษตร และฐานการค้าระหว่างประเทศที่มีศักยภาพ รวมถึงมีแนวโน้มการส่งออกสินค้าเกษตรที่เพิ่มมากขึ้นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม เล็งเห็นโอกาสดังกล่าว จึงมุ่งเน้นให้ผู้ประกอบการ กลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร และเกษตรอุตสาหกรรม ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน และยกระดับธุรกิจอุตสาหกรรมให้เติบโต ด้วยกระบวนการทางธุรกิจที่เข้มข้น สำหรับกิจกรรมจับคู่ธุรกิจและการสร้างเครือข่ายธุรกิจในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมช่องทาง และโอกาสทางการค้า ด้วยการเจรจาธุรกิจ สร้างเครือข่ายระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี รวมทั้งสร้างโอกาสแลกเปลี่ยนพบปะระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย โดยมีผู้ซื้อจากประเทศลาว เวียดนาม พม่า กัมพูชา และกลุ่มผู้ซื้อในประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อให้เกิดการสร้างเครือข่ายการค้าในอนาคตร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีการเสวนาเกี่ยวกับประสบการณ์การค้าและการสร้างแบรนด์เพื่อการส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศ โดยดอกเตอร์จตุรงค์บุญนาค ประธานสภาธุรกิจไทยลาว และนายพีรพัฒน์ตั้งสืบกุล คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ผู้ประกอบการได้แลกเปลี่ยนข้อมูลในการพัฒนาต่อยอดทางธุรกิจ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการดำเนินธุรกิจซึ่งจะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่สร้างพลังขับเคลื่อนในภาคอุตสาหกรรมอาหารและเกษตรอุตสาหกรรมให้เติบโตและแข่งขันได้อย่างยั่งยืน โดยคาดว่าจากกิจกรรมในครั้งนี้จะเกิดการจับคู่ธุรกิจทางการค้ากว่า สามสิบ ราย คาดการณ์ว่าจะมีมูลค่าการซื้อขายกว่า สิบสอง ล้านบาท ปิยพรพุทธดี ทีมข่าวอสมท อุดรธานี รายงาน